สวัสดีครับ วันนี้เชลล์ชวนชิมนะครับ พามาที่ร้านสตรีทฟู้ดราคาค่อนข้างสบายกระเป๋าด้วยครับ ร้านนี้มีชื่อว่าเฉลิมราชโภชนาครับ ก่อนที่จะไปร้านเด็ดขอแวะที่เชลคาเฟ่ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มีเมนูโปรโมชั่นพิเศษให้ลองรับหน้าร้อนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่มะพร้าว อเมริกาโน่น้ำส้ม ราคาแค่ 65 บาท หรือใครไม่ชอบกาแฟก็มีน้ำมะพร้าวและน้ำส้มปั่นพร้อมเสิร์ฟกับราคาพิเศษ 55 บาท ก็ได้น้ำส้มคั้น 100% ปั่น สดชื่นดับร้อนกันที่เชลคาเฟ่ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เชลล์ชวนชิมนะครับ พามาที่ร้านสตรีทฟู้ดติดแอร์เย็นสบาย แล้วก็ราคาค่อนข้างสบายกระเป๋าด้วยครับ ร้านนี้มีชื่อว่าเฉลิมราชโภชนาครับ ทางมานี่ก็ไม่ยากนะ มาทางเกษตรนวมินทร์น่ะตรงนั้นคือประเสริฐมนูกิจ แล้วก็เลยสี่แยกนวมินทร์ซิตี้เอเวนิวนิดนึงก็เลี้ยวเข้าซอยมายาลาบหรือประเสริฐมนูกิจ 29 พอซอยหักศอกซ้ายมือมองขวาได้เลยครับ ก็ร้านเฉลิมราชโภชนาเนี่ยเป็นร้านชั้นเดียวสีแดง เฉลิมราชโภชนาเนี่ยมันเป็นร้านอาหารตามสั่งที่เมนูไม่ซ้ำใครหรือจริงๆอาจจะซ้ำก็ได้แต่มันมีความพิเศษมากมาย คือเขาทำเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วัตถุดิบเหล่านี้เอามาทำเป็นอาหารจานเดียวได้ด้วย แล้วพิเศษอีกอย่างคือราคาดีมากครับ อย่างข้าวราดเนี่ยประมาณ 80 85 ให้มันเยอะมากเลย คุณภาพและปริมาณเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามาก
ค่ะโหอาหารมาแล้วหิว
โอ้ยมาแล้ว สี่อย่างแล้ว
อันนี้4อย่างจริงๆอ่ะมันต้องมีอีกอย่างหนึ่งด้วยเพราะว่าไฮไลท์
อ๋อนี่ไงมาพอดีเลยพี่อิง
อ่า
ไฮไลท์ครับผม
โอ้โห
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ คืออันนี้นะครับถ้ามาเป็นจานแบบนี้เป็นกับข้าวเนี่ย160 บาท
อ่าแต่ให้เยอะนะให้เยอะ
ราคาดีมากอะ
เยอะเยอะมากราคาดีมากมาลุยกัน
ดีมากหมูกรอบอย่างเยอะอะ ลุยเลยดีกว่ามะ
ลุย
นะ มาที่นี่ต้องกินของตุ๋นใช่ไหม
นี่ ของตุ๋นเนี่ยดูนะฮะไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองเดี๋ยวตักไก่ให้ดูนะโอ้โหเนี่ยอุ้ยโอ้โหฉ่ำไหมโอ้โห่น่ากินมาก
นี่ ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดอง โอ้ นี เนื้อไก่มันยังหนึบหนึบนุ่มๆ แล้วก็มีหนังอยู่ แล้วก็มีมะนาวดองเขาใส่มันเป็น
อ่า
อุ้ย
ลูกเลย
เนี่ยมะนาวดอง
อยากเห็นมะนาวดอง
นี่คือทีเด็ดตรงนี้
นี่ แล้วเคล็ดลับคืออะไรป่ะ กลิ่นไม่แรงเกินไป
ใช่
อืม
ไม่ต้องตุ๋นนาน ถ้าตุ๋นนานมันจะแรงเกินไป
อืม
ขออนุญาตใช้ช้อนจากอันนี้นะครับ
เอาเลยครับพี่เอง นี่นุ่มมาก ลงมาแล้วฮะ
โอ้โห แต่ไอ้ที่
นี่
เนี่ยดูมันยุ่ยเลยนะแบบ
โอ้
มันไม่ใช่ยุ่ย มันนุ่มมากเนี่ย ตัดลงไปได้เลย
เนี่ยครับ
นี่หนึ่งอย่างนะครับ
ตุ๋นมาดีมาก
พี่ลุยก่อนนะ
เอาเลยครับพี่อิง
เอาเลยค่ะ
ชอบไหมครับพี่อิง
ปกติไม่ชอบมะนาวดองมากแต่พอกินอันนี้เนี่ยสุดยอด
อ๋อ
เพราะมันไม่แรงเกินไปแล้วฟักมันฉ่ำอย่างที่บอก
จริง
อืม
ฉ่ำน้ำมากเลย แล้วจะบอกว่าเคยกินแล้วเนี่ยเนื้อไก่ที่เนี่ยเขานุ่มมากเพราะเขาไม่ได้ตุ๋นนานจนมันแห้งอ่ะ
อืม
อืมนี่วันนั้นที่มานะกันเขากินมะนาวด้วยเอามะนาว
อ่า
มะนาวดองเลยเหรอ
เอามาแทะๆกินด้วยนะอืม โอ้ยเป็นไง
อืม
เป็นตามที่พี่บอกไหม
ฉ่ำมาก
กลิ่นมะนาวคือ
หอม
หอมมาก
ใช่
แล้วตัวฟักนี่คือแบบนุ่มละลายในปาก
ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองเนี่ยเคล็ดลับคือใส่มะนาวดองทั้งลูกเลยแต่ไม่ตุ๋นนานเกินไปเพราะว่าไม่งั้นกลิ่นมันจะแรงเกินไปที่นี่เนี่ยฟักมันฉ่ำๆแล้วมันจะมีกลิ่นหอมของมะนาวดองเล็กน้อยแล้วไก่มันยังนุ่มจุยซี่ชุ่มฉ่ำอยู่จะบอกว่าที่นี่เหมือนกับสุดยอดของตุ๋นนะ
อ่าจริงครับผมว่าเขาแยกเป็นซีรีส์
อืม
แยกเลยอะต่างหากได้หลายๆอย่าง
อืม
คือมากันหลายๆคนสั่งเป็นกับข้าวก็ได้หรือมาคนเดียวสั่งเป็นข้าวราด
ใช่
ใช่
ก็ได้เหมือนกัน
อืม
แล้วส่วนอันนี้พี่ชอบครับเพราะว่าอาจจะมีอายุ
เฮ้ยแต่อันนี้ผมก็ชอบอิง
<laughs> แบบจีนอ๋อโอเคอายุเท่ากัน
ใช่ใช่อ๋อ
<laughs> เป็นไอ้นี่ตัวนี้ครับเป็นมะระตุ๋นผักกาดดองนะครับนี่คือ2อย่างรวมกันเดี๋ยวขอให้เห็นมะระด้วย
<laughs> มาระดูทางนี้พี่อิงทางนี้
โอเค
ซ่อนตัวอยู่
นี
นี่เยอะนะไม่ใช่ให้น้อยนะครั่บนี่
โอ้โห
น่ากินมาก
นี่มะระตุ๋นผักกาดดองตัวนี้เขาจะใส่พริกเหลืองลงไปด้วยนะครับพอใส่พริกเหลืองไปมันจะหอมมากแล้วมะระนี่ใช้มะระจีนไม่ขมเลยนะ
อืม
จริง อืม
อืม
มันเหมือนต้มสองอย่างที่มารวมกันเนาะแล้วมันแบบรสชาติมันเข้ากันพอดีเลย
อืม
ขมนิดๆมี
ครับ
อมเปรี้ยวนิดนึง
อืม
แล้วหอมตัวพริกเหลือง
จริง
พริกชี้ฟ้าเหลืองสุดยอด
อร่อย
มา
ลุยดีกว่า
กินในนี้เลยใช่ไหมตับทอดกระเทียม
โว้ โห
เขาต้องซับด้วยผ้าขาวบางซับเลือดทั้งคืนนะ
อืมแล้วตับดูแบบมีความแบบหนากำลังดีนะแล้วก็กระเทียมที่บอกกระเทียมเนี้ยเอากินกับข้าวนี่โอ้โหสุด
ชิ้นใหญ่มากหนาเลยอ่ะ
แล้วที
ยอดเลย
ว้า
เด็ดก็คือกระเทียมอย่างที่บอกนะกินข้าวมันจะมีหวานนิดๆแล้วใส่น้ำปลาพริกหน่อยนะ
โอ้โหอร่อยเลยอ่ะ
อ๋อ
ทอดกระเทียมตับหรือตับทอดกระเทียมเนี่ยความพิเศษคือตับเนี่ยเขาจะต้องเอาผ้าขาวบางซับเลือดทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วทำชิ้นโตๆหนาๆแล้วกระเทียมเนี่ยเขาเอากระเทียมผัดมาพูนๆใส่เยอะๆมันจะมีรสหวานนิดนึงพอใส่น้ำปลาพริกไปเคี้ยวเข้าไปเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากกินกระเทียมเปล่าๆเลยยังได้เลยครับ กระเทียมทอดของเขาเนี่ยมันจะมีความหวานนิดนึง
อืม
แล้วพอใส่น้ำปลาพริกไปมันรสชาติมันจะพอดีเป๊ะเลยสังเกตดูพี่เน้นกระเทียมไม่ได้เน้นตับ <laughs> นี่อย่างนี้นะนี่
อืม อืม
ชิ้นมันหนามาก
หมูหนาจริง แต่ไม่แห้งเกินไปเนาะอืมพอดี
พี่อิงนี่เน้นกระเทียม อืม
นะ
ตั้งแต่กระเทียมทอดได้ไหม
อืม
กระเทียมโคตรอร่อยเลย
เออกระเทียมอร่อย
กระเทียมอร่อยมาก
อร่อยมาก แล้วก็ตับอะค่ะ มันจะมีความแบบชิ้นมันจะหนา แต่มันยังมีความนุ่มอยู่ข้างใน
หมูกรอบที่นี่เนี่ยคือเขาเหมาะสำหรับมาทำเป็นอาหารจานเดียวคือเขาจะ ต้มแล้วก็อบแล้วก็ทอดเพราะฉะนั้นมันน้อยมากเลยแล้วหนังนี่กรอบได้ใจอย่างที่บอกจริงๆครับแล้วก็เนื้อเยอะๆเวลาใส่ซอสเนี่ยมาทำเป็นซอสกะเพราฉ่ำๆเนี่ยมันจะกินแล้วมันจะเคลือบหมูกรอบได้ทั้งชิ้นเลยครับ หมูกรอบฉ่ำๆครับ
พิงอยากกินหมูกรอบ
อยากกินกะเพราด้วยครับกะเพราที่นี่เขาใช้กะเพราเขียวนะครับเห็นไหมครับว่าซอสฉ่ำๆเลย
นี่
หมูกรอบเนี่ยจะเห็นว่า หนังมันจะกรอบๆแล้วก็บางๆหน่อยนะครับแล้วก็เนื้อเยอะ
อืม เนื้อคือเนื้อชั้นมันแล้วก็ชั้นหนังเนี่ยไปด้วยกันพอดีเลย
อืม
อืมกรอบกรอบอยู่ในปาก
กรอบเลยอ่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินเลยฮะพี่อิงจนผมไม่ไหวต้องจิ้มบ้างเนี่ย อืม
หมูกรอบเนื้อเยอะ หนังกรอบ
ครับ
ข้อสำคัญคือเขาทำเองซอสที่นี่เขาจะเป็นมาตรฐานเลยใครผัดก็ผัดได้เพราะเตรียมไว้แล้ว
อืม อ่า เหมือนเขาเซตเป็นเหมือนครัวกลางไว้นะ
ใช่เหมือนโคกลางเลย กินหมูกรอบฉ่ำๆอย่าลืมกินกะเพรานะกะเพราเป็นกะเพราเขียวครับหอมดิแต่จะไม่แรงมากไม่เหมือนกะเพราแดง
อืม
โดยรวมของกะเพราหมูกรอบชอบความที่เขาผัดมาแบบมันไม่แห้งเกินไป มันยังมีซอสอะที่มันเคลือบอยู่ตรงหมูกรอบ แล้วรสชาติคือกลมกล่อมมากค่ะ
เอยบอกว่าอันนี้มียอดมะระใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยอดมะระเนี่ยเปล่าๆก็ได้นะ
อืม
อืม
แต่อันเนี้ยเอาใส่หมูกรอบอีกเพราะว่ามันอร่อยมาลองเชิญเลยครับ
ใส่หมูกรอบ
เขาทำยอดมะระได้ดีมากคือมาที่นี่ต้องสั่งยอดมะระ
อ่าใช่ครับ
คือยอดมะระหมูกรอบเนี่ยจาน160แต่ถ้ายอดมะระเปล่าๆเลยน้ำมันหอยเนี่ย80
80
ราคาโอเคเลยคือเห็นคุณภาพของหมูกรอบของเราเนี่ยอยากให้ดูอีกทีอ่ะหมูกรอบของเขาอ่ะมันน้อยมากเลยเนื้อนุ่มเยอะ
เขาเรียกว่าถ้าต้นทางหมูกรอบมันมาดีแล้วเนาะจะไปผัดกับอะไรก็อร่อย
ๆใช่
ใช่
จะบอกว่าที่นี่มีราดหน้าด้วยนะครับถ้ามาเองเนี่ยราดหน้าปลาดอรี่ชิ้นโตๆเบอร์เริ่มเลยไม่ถึง100นะ
โอ้โห ชิ้นเบิ้ลเริ่ม ใช่ฮะ
แล้วประเด็นคืออ่ะเราแอบบอกก็ได้คือเขาเจ้าเดียวกับราดหน้าฟ้าไฉอ่ะรู้อยู่แล้ว
อ่า
อร่อย อื
อื
ม
ม
อืม
ยอดมะระหอมไหม
อร่อย
มันกรอบ
หมู
มาก
จริง
กรอบกำลังดี
อืม
กรอบเอาบ้างนะครับ
อือหือ เขาคัดยอดมะระมาดีแล้วมันผัด
อืม
อืม
มาแล้วกรอบกำลังดี
อืม
พอกรอบกำลังดีเจอกับกรอบโคตรๆของหมูกรอบนี่อือหือ
อืม
ไปกันใหญ่เลย
ไม่ยอดมะระไม่เหนียวเลย
มันไม่เหนียว
กรอบแบบกรุบกรุบเลยอะ
ใช่ไหม
ไม่เหนียวไม่เละอืม
อืมอืม
เอยว่าเป็นอาหารที่คุณภาพดี แล้วราคาแบบสบายกระเป๋าเออแล้วคือปริมาณคือให้แบบว่าอิ่ม มากันหลายคนนี่สั่งหลายอย่างกินคือแบบน่าจะสนุกเลย
ชอบร้านที่มันมีอาหารครบหมวดอ่ะมีทั้งน้ำสดๆมีทั้งผัดผักมีทั้งพวกอาหารที่เป็นจานๆ
อืม
จริง
อยากจะเลือกอะไรก็เลือกได้อืม
จริง คือร้านเนี้ยมันเลยเป็นขวัญใจของคนแถวนี้เลยด้วยซ้ำก็คือว่ามากินได้เกือบทุกวันไม่เบื่อ
ใช
อ่า
อืม่
แล้วมีตั้งแต่ถูกไปหาแพงอย่างเช่นกุ้งแม่น้ำก็มีด้วยเออ
อ๋อใช่
ข้าวหน้ากุ้งแม่น้ำอะไรมีหมดเลยอ่ะเออ
คือ อีกหน่อยนะเรารอการพัฒนาของเขาอาจจะกลายเป็นร้านเหลาเลยก็ได้โอ้
อ่าให้เลือกหนึ่งเมนูนะครับง่ายมากครับกะเพราหมูกรอบครับเพราะว่าหมูกรอบที่นี่มันกรอบได้ใจแล้วก็ เนื้อนุ่มๆเยอะๆหนังกรอบมากแล้วซอสฉ่ำๆกระเทียมแล้วก็มีกะเพราหอมๆกินกับข้าวนี่อร่อยมากร้านเฉลิมราชโภชนาซอยมายาลาบนะครับเปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มทุกวันครับ
อย่าลืมไปติดตามความอร่อยกับพวกเราได้ที่ Facebook IG TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะคะ
บอกเลยว่าร้านนี้ชวนมาชิมกับ
กับ
ครับเช
เชลชวน
เชลชวน
ลชวน
ชิม
ชิม
ชิม